สวัสดีค่ะ มาพบกับพัดเพชรยนต์เช่นเดิมนะคะ วันนี้พัดจะพามารีวิวรถ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัว e Sport นะคะค่ะเป็น Minor Change นะคะลูกค้าคะค่ะทะเบียน ห้ากไก่ลลิง เจ็ดหนึ่งสี่หก นะคะกรุงเทพมหานคร เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ ปี สองพันสิบหก สีดำนะคะ ไมล์ที่ใช้ไปแล้วอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรโดยประมาณนะคะ ราคาค่าตัวเจ้าคันนี้นะคะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้าคะค่ะเดี๋ยวพัดพาเดินชมรอบคันนะคะ ว่าคันนี้สวยงามแค่ไหนนะคะ ให้ออปชันอะไรมาบ้างนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เริ่มด้วยในส่วนของกระจังด้านหน้าตัวรถนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์นะคะ Toyota โครเมียมอยู่ตรงกลางเนาะมาพร้อมช่องระบายความร้อนนะคะ เป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ ลากยาวนะคะ มาจนถึงในส่วนของโคมไฟด้านหน้าฝั่งนี้เลยนะคะ ลูกค้าคะค่ะ เป็นโคมไฟเดิมๆจากโรงงาน Toyota เลยนะคะ ไม่มีรอยแตกใดๆ ไม่มีคราบเหลืองเนาะเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้าคะค่ะ นี่เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ลูกค้าคะค่ะโคมไฟฝั่งนี้นะคะ ก็เช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีรอยแตกใดๆเลย ไม่มีคราบเหลืองเนาะค่ะเหลี่ยมสันตัวรถนะคะ ยังคงชัดเจนนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยเป็นยนต์ของเรานะคะ คัดรถสวยคุณภาพเกรด เอ มาให้นะคะ ค่ะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนค่ะ ไม่มีตัดแต่งโครงสร้างนะคะ ไม่มีกอไม้ค่ะลูกค้าคะค่ะ มาต่อด้วยในส่วนของล้อของเขานะคะล้อของเขาเป็นล้อเดิมๆจากโรงงาน Toyota นะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ขนาดยาง สองหนึ่งห้าทับสี่สิบห้า อาร์ สิบเจ็ด นั่นเองค่ะลูกค้าคะค่ะ จะเป็นปียาง สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับเจ้าคันนี้เนาะค่ะนี่เลยนะคะค่ะสัปดาห์ที่ สามสิบเจ็ด นะคะลูกค้าค่ะนี่เลยนะคะค่ะแล้วก็เครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์นะคะ วี วี ที ไอ นะคะลูกค้าคะ Duo วี วี ที ไอ เนาะค่ะแล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะค่ะมีมาให้พร้อมใช้งานเลยมาพร้อมกับคิ้วกันสาดนะคะ ทั้งสี่บานเลยนะคะค่ะเมื่อจับประตูนะคะ สีดำตัดกับโครเมียมแบบนี้นะคะ ตรงกลางเนาะค่ะกระจกก็เป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานโตโยต้าแท้นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเปลี่ยนใดๆเลยนะคะลูกค้าค่ะค่ะด้านข้างตัวรถนะคะ ไม่มีรักยิ้มแก้มบุ๋มใดๆเลยนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถนะคะ ยังคงชัดเจนนี่เลยนะคะ ลูกค้าคะค่ะ มีในส่วนของสเกิร์ตนะคะ รอบคันแล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะลูกค้าคะมีสัญลักษณ์นะคะ Toyota Corolla Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด นะคะ e-Sport นะคะค่ะอยู่ครบทุกตัวอักษรเลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของระบบเซ็นเซอร์ถอยมาให้นะคะลูกค้าคะแล้วก็มีไฟทับทิมคู่หลังมาให้เนาะค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าหากว่าท่านใดสนใจรีบติดต่อหาน้องพัดเพชรยนต์นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หนึ่ง สี่ สาม ห้า หก สาม นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ ค่ะกระจกด้านหลังนะคะ เดิมๆจากโรงงานโตโยต้านะคะ มาพร้อมกับในส่วนของไล่ฝ้ามาให้นะคะ ลูกค้าค่ะนี่เลยนะคะ ค่ะโคมไฟด้านท้ายก็เดิมๆจากโรงงานไม่มีรอยแตกใดๆเลยนะคะ สภาพนะคะค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานมากๆคันนี้นะคะ ถ้าหากว่าท่านใดได้ไปนะคะค่ะถือว่าคุ้มมากๆเลยเนาะเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะบอดี้สวยงามมากๆเลยนะคะ ลูกค้าคะไม่มีลักยิ้มแก้มบุ๋มใดๆเลยนะคะ ค่ะ เป็นชุดแต่งในส่วนของสเกิร์ตนะคะ รอบคันนะคะ มีในส่วนของสปอยเลอร์ด้วยนะคะ ถ้าหากว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสนใจนะคะ อยากจัดไฟแนนซ์แต่ไม่สะดวกเดินทางมาจัดไฟแนนซ์กับทางเราเราก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ลูกค้าคะรวมไปถึงสไลด์รถไปส่งลูกค้าถึงหน้าบ้านนะคะ อาชีพอะไรก็ออกรถได้นะคะ ติดต่อเข้ามาสอบถามเงื่อนไขโปรโมชั่นนะคะ ดอกเบี้ยต่างๆกับน้องพัดได้เลยนะคะ ค่ะ หรือว่าอยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงก็เข้ามาได้ที่ร้านเพชรยนต์ของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งค่ะ สาขา สอง จะอยู่ที่เสรีไทย เก้าสิบห้า นั่นเองค่ะ ลูกค้าคะเครดิตดีฟรีดาวน์เลยนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากจะเช็คเครดิตก็สามารถเช็คได้เลยนะคะ เพราะว่าเรามีไฟแนนซ์นะคะ มานั่งประจำการที่ร้านเพชรยนต์ของเราทุกวันเลยนะคะ เปิดทุกวันเลยนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ เวลา เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นเนาะค่ะมาต่อด้วยในส่วนของผู้โดยสารด้านหน้านะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ ค่ะ อาจจะมีในส่วนของรอยย่นจากการใช้งานนะคะ ลูกค้าค่ะแต่ว่าไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยนะคะ ค่ะแผงประตูฝั่งคนขับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านั่นเองค่ะคันนี้จะเป็นระบบ Engine Start นะคะ หรือว่า Start มือนะคะ ค่ะพับเก็บกระจกมองข้ามก็ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ลูกค้าคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้าคะแล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์ของเจ้าคันนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ เครื่องเล่นวิทยุของเขาสามารถเล่น ซี ดี ได้นะคะ เชื่อมต่อ ยู เอส บี นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ลูกค้าคะ ค่ะ สามารถเลือกโหมด เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้เลยนะคะ แล้วก็แอร์ของเขาเป็นแอร์ปรับออโต้มาให้นะคะ เกียร์ของเขาเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ลูกค้าคะแบบขั้นบันไดเนาะค่ะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะมีช่องนะคะ เก็บเอกสารให้หนึ่งช่องเนาะกว้างขวางมากๆเลยนะคะ ลูกค้าคะสภาพนะคะ ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะค่ะ เป็นรถนะคะปีนะคะ สองพันสิบหก แต่ว่าสภาพก็โอเคมากๆเลยนะคะ ค่ะถือว่าเจ้าของเดิมเขารักษารถได้ดีมากๆเลยนะคะ maintain ได้ดีมากๆนะคะค่ะ แล้วก็ในส่วนของที่บังแดดเนาะค่ะ ตรงนี้ก็สมบูรณ์นะคะ ใช้งานได้ตามปกติไฟติดปกตินะคะลูกค้าค่ะ ค่ะไฟสว่างนะคะ ติดปกตินะคะ ใช้งานได้ปกติ นี้เลยนะคะ ค่ะที่บังแดดนะคะ ตรงนี้ ค่ะมันมันพัดเลื่อนไปไม่ได้นะคะ หรือว่าอาจจะนั่งระยะไกลนะคะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าคันนี้ ถ้าหากว่าท่านใดชมคลิปอยู่นะคะ อยากจับจองเป็นเจ้าของก็ติดต่อ เข้ามาหาน้องพัดนะคะ โอนจองจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ ค่ะ เหมาะสำหรับนะคะ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะค่ะขับแล้วดูเท่ smart เลยนะคะ เพราะว่ามีชุดแต่งมาให้พร้อมเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้เนาะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของรอยเม็ดอาร์ตนะคะต่างๆเนาะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะลูกค้าค่ะนี่เลยเม็ดกลมๆโตๆนะคะ เดิมๆเลย แล้วก็ในส่วนของน็อตนะคะ ข้างประตูนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลย ไม่มีรอยแกะรอยขยับใดๆเลยนะคะ ลูกค้าคะเพจของเขานะคะ ก็ยังคงชัดเจนเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะค่ะนี่เลยนะคะ ไปดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะค่ะผู้โดยสารด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำแบบนี้เลย ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเช่นเดียวกันนะคะ จะมีในส่วนรอยย่นจากการใช้งานนิดเดียวเองค่ะลูกค้าคะเพดานด้านบนนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยนะคะค่ะ อาจจะมีในส่วนของรอยขีดอ่าในส่วนของรอยเจิมนะคะ เดิมๆตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ รอยเจิมของเจ้าของเดิมนะคะ ตรงนี้เนาะค่ะสำหรับลูกค้าที่ไม่ซีเรียสนะคะ ด้านหลังก็จะมีที่เก็บเอกสารให้หนึ่งช่องนะคะ แล้วก็ที่ชาร์จแบตนะคะ มาให้นะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะค่ะกว้างขวางมากๆเลย ไม่ต้องกลัวอึดอัดนะคะ ลูกค้าคะค่ะเพดานสูงโปร่งมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้เนาะค่ะถ้าหากว่าท่านใดสนใจรีบกด เบอร์โทรศัพท์ติดต่อหาน้องพัดเพชรยนต์ด่วนเลยเนาะช้าหมดอดสิทธิ์เป็นเจ้าของรถสวยๆคันนี้นะคะ มาต่อด้วยในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันนะคะ จะมีถาดท้ายมาให้นะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยเมคอาร์ตต่างๆนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าค่ะนี่เลยนะคะค่ะ แล้วก็ในส่วนของที่เก็บนะคะล้ออะไหล่ของเขานะคะ ที่เก็บล้ออะไหล่นะคะค่ะก็จะมีในส่วนของแม่แรงนะคะเมคอาร์ตเดิมๆซีลทางมะพร้าวเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ อย่างที่พาเรียนแจ้งเนาะค่ะ ว่าเพชรยนต์ของเรารับประกันในสองโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนค่ะน็อตฝากระโปรงนะคะ ก็เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีรอยขยับใดๆเลยนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะลูกค้าขานี่เลยนะคะค่ะซีลนะคะ ฝากระโปรงท้ายนะคะ จิกนะคะ ยังเป็นรอยเล็บนะคะค่ะยังคงนิ่มเนาะนี่เลย ถ้าหากว่าท่านใดนะคะ ชมคลิปแล้วเกิดสนใจนะคะ ดูคลิปนะคะยังไม่จบหรือว่าอย่างไรก็ติดต่อหาน้องพัดได้เลยเนาะค่ะรีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะค่ะยังไงพัดก็ขอฝากรถนะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด E Sport นะคะ Manual Check คันนี้ไว้ด้วยนะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ ปี สองพันสิบหก สีดำมาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรโดยประมาณค่ะ ราคาค่าตัวของเจ้าคันนี้อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้าคะค่ะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะค่ะ เป็นระบบ Engine Start นะคะ มีในส่วนของถุงลมนิรภัยให้ทั้งหมด เจ็ด ใบนะคะ ค่ะ มีเซ็นเซอร์ให้ด้วย มีสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันให้นะคะ ลูกค้าคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ค่ะ แล้วก็พัดขอฝากนะคะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ว่าน้องพัดจะพาไปรีวิวรถคันไหนให้กับลูกค้าได้รับชมรับฟังกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ